เคล็ดลับการทำปีกไก่ผัดตะไคร้ให้ทานง่ายรสชาติจัดจ้านซอสนัวๆแบบนี้หอมอร่อยเดี๋ยวเริ่มทำกันเลยครับ อันดับแรกนะครับตั้งน้ำมันสำหรับผัดนะครับรอจนน้ำมันร้อนนะครับจากนั้นก็นำเครื่องผัดลงไปผัดได้เลยในเครื่องผัดจะมีพริกจินดาแล้วก็กระเทียมครับโขลกเข้ากันจนแหลกดีนะครับผัดด้วยไฟอ่อนๆไปเรื่อยนะครับจนเริ่มเหลืองหอมแบบนี้ครับจากนั้นนะครับเราก็จะใส่ปีกไก่ลงไปวันนี้ใช้เป็นปีกไก่กลางนะครับตัดกลางนิดนึงชิ้นมันจะได้เล็กทานง่ายนะครับอันนี้สำคัญมากเลยครับแล้วก็สุกพร้อมๆกันด้วยครับผัดรอให้หนังตึงก่อนนะครับตรงนี้เป็นเคล็ดลับเลยพอเราผัดมันจนหนังตึงนะครับมันจะน่าทานมากๆเด้งๆจากนั้นก็ใส่น้ำล้างครกตามลงไปปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมครับผมสองช้อนโต๊ะนะครับใส่ลงไปได้เลยครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาครึ่งช้อนโต๊ะครับ ซีอิ๊วขาวอีกครึ่งช้อนโต๊ะครับผม น้ำตาลทรายเล็กน้อยนะครับใครชอบหวานเพิ่มได้แล้วก็ซีอิ๊วดำครับ จากนั้นนะครับคลุกเคล้าให้ซอสทุกอย่างเข้ากันดีก่อนครับ น้ำเยอะๆแบบนี้เลยนะครับเสร็จแล้วเคี่ยวครับผมอันนี้สำคัญเลยเคล็ดลับเลยเคี่ยวจนกว่าปีกไก่จะเปื่อยนะครับมันจะเหมือนเราทำต้มแซ่บปีกไก่เลยครับยิ่งเคี่ยวนานยิ่งเปื่อยนุ่มนะครับจากนั้นพอเปื่อยได้ที่ก็โรยตะไคร้ซอยลงไปสดๆใหม่ๆแบบนี้นะครับจะได้มีความหอมของตะไคร้สดๆที่เราเพิ่งหั่นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยโรยใบมะกรูดตามลงไปได้เลยครับ ผัดต่ออีกสักครู่นะครับให้ใบมะกรูดโดนความร้อนจนมีกลิ่นหอมครับน้ำซอสเนี่ยถ้าเราชอบแห้งๆนะครับก็เคี่ยวนานๆได้แต่ถ้าเราชอบน้ำซอสแบบเอามาคลุกข้าวนะครับก็เก็บน้ำซอสไว้เยอะๆหน่อยนะครับหน้าตาจะประมาณนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับปีกไก่ผัดตะไคร้ในแบบของทำกินเองรสชาติเข้มข้นจัดจ้านปีกไก่ไปเปื่อยลองทำกินกันดูครับ